ไงเพื่อน Happy Birthday ไมค์ Chinnarat สิริพงษ์ชวลิตนะครับผมเพื่อนเก่าเพื่อนแก่เพื่อนรักที่สุดในชีวิตของผมแล้วนะครับ ขอให้มึงมีความสุขมาก เป็นที่รักของทุกๆคน แล้วก็ไม่ต้องไป strict ไม่ต้องไปเครียดมากกับสิ่งที่มึงวางแผนเอาไว้บางครั้ง หย่อนหย่อนคลายคลายลงบ้าง เพื่อความสุขเล็กๆน้อยๆในชีวิต ขอให้มึงไม่แบกโลกแบกทุกอย่าง เฮ้ยพี่คิวสวัสดีครับ Happy Birthday เพื่อนผมหน่อย
Happy Birthday ครับชื่ออะไรอ่ะ
ครับผมอ่าไอ้ไม้ครับไม้ครับ
ไมค์ Happy Birthday นะครับ อยากได้อะไรขอเองเลยเพราะว่าพี่ไม่รู้
<laughs> ขอบคุณมากครับพี่ชายเดี๋ยวคุยกันครับ ขอให้มึงเป็นที่รักของทุกคนแบบนี้ ขอให้มึงเป็นที่รักของมิวของประชาชนทุกทุกคนชาว จี เอ็ม ที วี แล้วก็คนนอกด้วย ขอให้มึงได้เป็นที่รักของทุกๆคน มึงเหมาะสมแล้วที่จะได้ถูกรายล้อมไปด้วยความรักของแฟนๆ เพราะว่ามึงเป็นคนที่น่ารักและเป็นคนที่ดีมากๆสำหรับกูนะ ก็อยู่ด้วยกันแบบนี้ไปนานๆ รู้กันไม่ต้องพูดอะไรมาก รู้กันดีอยู่แล้ว รักมึง Happy Birthday เพื่อน
Happy Birthday นะ วันเกิดปีนี้ก็ขอให้เจอแต่คนดีๆ เจอแต่เรื่องดีๆ เจอแต่สิ่งดีๆนะ แล้วก็เรื่องอะไรที่ตั้งใจทำสิ่งไหนที่ตั้งใจทำก็ขอให้ประสบความสำเร็จตามที่ตั้งใจไว้นะ สู้ๆครับ Happy Birthday จ้า
Happy Birthday น้องไม้นะครับ มีความสุขมากๆนะครับผมแล้วก็ขอให้ร่างกายสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ แข็งแรงอยู่แล้ว เรื่องนี้ไม่ต้องห่วงนะครับ ก็ยังไงก็ขอให้มีงานเยอะๆนะครับ แล้วก็ยังรักษาหน้าตา character นี้ไว้นะครับ นั่นก็คือทำยากเหลือเกิน Happy Birthday ครับ
สวัสดีครับพี่ไมค์ Happy Birthday พี่ไมค์นะครับขอให้พี่ไมค์เนี่ยมีความสุขมากๆนะครับผมครับผมก็มีความสุขมากๆนะครับสุขภาพแข็งแรงนะครับแล้วก็ขอให้ปังๆยิ่งขึ้นนะครับผมแล้วก็คิดทำสิ่งใดก็สมดังปรารถนานะครับผมมีความสุขมากๆครับบ๊ายบาย
Happy Birthday นะคะพี่ไมค์ก็ขอให้พี่ไมค์มีความสุขมากๆ คิดอะไรก็สมหวัง แล้วก็ขอให้งานเฮงๆ ปังๆ นะคะ เย้
สวัสดีครับพี่ไมค์ Happy Birthday นะครับ ขอให้ปีนี้พี่มีความสุขมากๆ แล้วก็สุขภาพแข็งแรงนะครับ คอยเป็นกำลังใจให้นะครับ Happy Birthday ครับ
สุขสันต์วันเกิดนะครับพี่ไมค์ก็ขอให้พี่ไมค์มีความสุขมากๆนะครับ ก็เดี๋ยวเราก็จะได้รู้จักกันแล้วครับพี่ไมค์ก็นะครับ ตั้งแต่รู้จักพี่มาก็ยังไม่เคยคุยกับพี่เลยนะครับ แต่ก็เป็นปีที่ดีของพี่นะครับสุขสันต์วันเกิดครับ
Happy Birthday นะไม้มีความสุขมากๆนะ แล้วก็ขอให้ปีนี้เนี่ยเป็นปีที่ดีของเองเลย เออไม่ได้เจอนานมาก ว่างๆมาเจอเพื่อนบ้างนะ จริง มีความสุขมาก
Happy Birthday นะจ๊ะไมค์ขอให้มีความสุขมากๆ สุขภาพแข็งแรง แล้วก็ขอให้ดังเปรี้ยงๆ จากที่ดังอยู่แล้วก็ดังแบบระเบิดระเบ้อไปเลย โอเคไหม
นะครับ
เอาดิวันเกิดชินมีอะไรจะพูดโดนพูดเลย
ก็ขอให้เพื่อนมีความสุขมากๆนะครับ มีงานเข้ามารัวๆๆๆเลยนะ แล้วก็ขอให้ความตั้งใจนะหนึ่งแสนเอ้ยหนึ่งล้านนะหนึ่งล้าน subscribe นะครับ
เออหนึ่งแสนผ่านไปแล้ว
หนึ่งแสนผ่านแล้วสบายมาก ไม่สบายอีก <laughs> ก็ขอบคุณนะครับ ทุกคนนะที่ subscribe นะ ก็ขอให้ไปหนึ่งถึงหนึ่งล้านไวๆนะครับ ตามที่เพื่อนต้องตั้งใจนะ
เออตามผมตามผมใช่ไหม
ใช่
ก็ Happy Birthday นะครับ Chinnarat ก็ โดนก็อวยพรไปเยอะแล้วนี่ก็ขอให้มีความสุขมากๆการสุขภาพร่างกายแข็งแรงทานข้าวให้ตรงเวลากินเยอะๆสักทีเถอะ
ที่สำคัญตอบไลน์เพื่อนด้วย
เพื่อนบอกมีไรโทร
ขอ ขอแค่นี้ ขอแค่นี้จริงๆอืม
เออ นะก็มีความสุขมากๆเท่านี้แหละ
เท่านี้ครับ
Happy birthday to you ก็สุขสันต์วันเกิดนะครับไมค์ก็ขอให้มีความสุขมากๆนะครับ แล้วก็ขอให้ประสบความสำเร็จในสิ่งที่ไมค์ตั้งใจทำไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามนะครับผม แล้วก็ขอให้มีผลงานออกมาให้เพื่อนๆ ให้แฟนคลับได้ติดตามได้ดูกันต่อไปเนาะแล้วก็ เอ่อไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามก็จะเป็นกำลังใจให้สม่ำเสมอครับผม บ๊ายบาย
สุขสันต์วันเกิดนะเพื่อนก็ขอให้วันเกิดปีนี้มีความสุขมากๆ คิดอะไรก็ขอให้สมปรารถนาพบเจอแต่สิ่งดีๆ คนดีๆ แล้วก็อุปสรรคที่จะเข้ามาก็ขอให้ผ่านมันไปได้ด้วยดีนะ Happy Birthday.